เก่ง มื้อนี้ใส่ชุดอันนี้ล่ะ อันมันเลยโชคดีมันเลยถือเลข
เออ
ถึงห้าสิบบาทนึงเราสู้บ่ถือหลายดอกก็ให้ก็บ่ถือด้วยนะเก่งเนาะ
ซื้อเก้าห้าห้าเก้าเออ
เมียบอกว่าจะ ที่ตามเรา
เพื่อนอะ
มาดูนี่ เนี่ย
รอบที่แล้วเราก็ได้ห้าสอง
แม่ก็ซื้ออยู่ตรงนี้แหละ นี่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 
มันถือทำเบิร์ดก็ว่า
แม่ซื้อทะเบียนตัวเอง
เออ
เอ้ามันบ่เด็ดว่ะ
ก็เลยถูก
รอบต้องหา
เบลกินอะไรเนี่ย
อัน
แล้วแต่แม่จะประทานพรให้
เมื่อคืนคนไหนวะ
แม่นครับปิดวีครับ
เอาแม่คิดว่างานฟรี
เป็นงานนั่น
แต่ว่ามันเป็นบุญพระป่า
พระป่าฮะบัตรการกุศล
เห็น เออเห็นเขาลงราคาบัตรอยู่
อ้ายผู้ใดว่าหมอก๋วยเตี๋ยวบ่ฮอนมาดิจ้า
ใส่ชุดนี้นะต่อไป
มันเป็น
วันหวยออกต้องใส่ชุดนี้
โอ้ อ้ำ
เป็นของเคยอยู่ มันเป็นรอย
ก็เลยถือเลขซ้
ต่างคนต่างมา
ถือบ่หลายเลย อันนี้แม่บ่ถือเลขเป็นสามปีแล้วได้เก่งแต่กี้แม่ถือทีละแปดหมื่นเก้าหมื่นบ่ได้เก่ง อันนี้ เขาก็ถือนี่ล่ะตกมาในปีนี้ ปีโศกเนาะ
มากลุ่มดารา
เอาเผ็ดบ่ลูก
บ่เผ็ดไปเลยได้แม่พอดี
เพราะว่าปากมันเวอร์แล้วเนาะ
เออปากเวอร์
พอไปขีดปากดูเนาะ
เออ
ำไอ้ไม่ชวนผู้ชายมาด้วย
โอ้ยผู้ชายผู้ชายตัวเองหรือว่าผู้ชายทั่วไปวะ
ผู้ชายเธอนั่นเลยเบล
ไม่มี
มีผุด
ถือพรหมจรรย์ตั้งแต่
เอามา
อามาราบะเ
ห้าม
มื่อนี้มันไอติมอย่างนักรบหญิงแต่
ถิ่นพงไพรเขาท่องไปทุกเขตคามนักรบและนามแห่งสยามเมืองยิ้ม
เออ เนี่ยเลือดไหล
นักถาดเนาะมันนี่เนาะ
เออไม่ได้ชูนังขาด
เออนะ
ไม่นังขาดประธานพร
เอา มีดไปไหนหมดเนี่ย มีดไปไหนหมด เอาไม่เห็นมีดจากดวงอ่ะ ไม่เห็นมีดจากดวงอ่ะ โอ๊ยใส่ละ คือเรียนหาคักเถอะ เดี๋ยว เดี๋ยวจะเอาข้าวผัดให้อีก
เออ
ข้าวผัดไข่กินแล้วหีใหญ่เมื่อแรงนะคะ
เออ ที่เรานอนหลับแล้วมั้งไง
อืม
คิดอะไร อยู่วัดเหรอ
อยู่วัดเลยพี่กิ๊กนอนอยู่วัดที่เมื่อคืนนี้เลย แล้วมันก็โอเคอยู่ห้องน้ำอะไรน้ำอะไรก็ดีอยู่มันอยู่มันอยู่ใกล้อัน อันอันตลาดพอดี
บ้านหนองสัง
บ้านหนองสัง
บ้านหนองสังมันก็เป็นเทศบาลเนาะ
ที่ว่าเซเว่นนะ
เซเว่นใช่เซเว่น
บ้านหนองสังมันเจริญมาก
อยู่แยกนั้นเลยเด็กโซแยกปุ๊บก็เลี้ยวเข้ามาในซอยประมาณห้าร้อยเมตร
นิดเดียว
หนองสังน่ะเจริญมากนะคะ
ใช่ เจริญเจริญดี
มาในชินจังอะนะ
ใช่
อืม
คนละว่าแต่มันใกล้ๆสิบสี่โลคุณเด้อเนี่ยขับมอเตอร์ไซค์มาน่ะ
เออมันไกลอยู่นะ
ไกลมาก
มันก็ไกลแล้ว
พอมันคิดมันมันสิฮอดบ้านข่อยแล้วเด้อน่ะเนาะบ้านหนองสังน่ะ
แต่ เออ
เริ่มไปนั่นก็ฮอดบ้านแท่นแล้วเนาะ ข่อยก็เลยว่าโอ้โห
มันบ่โอ้โหดอกซ้ำ
สัญญาต้องเป็นสัญญาไง
อื ม
ออมแอมว่าแม่ถามหาอยู่ว่าซั่นว่า
เออเขามาซื้ออันตำอันนี้ละมือบ้าน
เขาก็มานอนบ้านออมแอมกันเบิกหลายเบิดได้ล่ะเพราะแม่นมาเป็นรถคันหนึ่งคนนี้แม่
เต้
เพราะแม่นเพิ่นสิมาน้ำเหยียบวิวัฒน์ที่มื้อเช้านี่ข่อยบอกเพิ่นได้แล้วว่าสองสามมัน ถ้าดีว่าสองห้า
<laughs>
เราไปอยู่ทั้งหนาเนาะ
นี่หอมปลาร้าจังเลยแม่
หอมที่สุดในลวกจ้ะ
หอมที่สุดในโลก
มา
พี่น้องอยู่ในคลิปก็ต้องถือกินหอมหวยหวย
อะไร
เลยเอา
อันนี้ไม่ใช่อะไรนะเนี่ยข้าวโพดนะครับหมอยข้าวโพดจ้ะ
นี่
เอแปดเก้า
เบนมาเอานี้ให้พี่เบลหน่อยจ้ะ
มาหาคุณแม่วันนี้นะ วันนี้มาในตรีมหนังค่ะกันมา
ถึงอยู่ผู้เดียว
เอาให้ท่านเจ้าคุณก่อนนะเจ้าค่ะ อันนี้ท่านเจ้าคุณเบลมาถึงแล้วนะคะจะเสิร์ฟท่านเจ้าคุณก่อนค่ะ ให้แม่เสิร์ฟเองนะเบล
วันนี้เป็นพิเศษแม่ตื่นเองใช่ไหม
โอ้ยเอาจานรองมาด้วยนะเบน
เออ อุ้ยสุดยอดค่ะคุณนะ
เราจะได้กินเลย
ป๋ากว่าจะได้กินนะคุณนะ
เขาเป็นเขาเป็น เขาเป็นคนสมัยเก่าเขาต้องคืมเคมค่ะ
ต้องเครื่องเครื่องใช่ไหม
อืม